เรามากินที่ร้านนี้นะครับรามากินวิวห้าน,นี่กินกุ้งกรอบเตอ๋ออะไรแล้วก็ปัน้นโม่ปัน้นโม่ปั้นซื้อโุ้งมงกรในราคา5เซนดองชิ้นดีแถมลายยางภาพหนึ่งประมาณ5-6เซนดองกินเขา้า

ส่งวัฒนมากับกุงโรบเตอร์กับวัฒนมามาแจกฟุ้หอยทอดเผ็ดร้อนหอยไททอดินไุ่ไสุด,สด,สด,สดบแบบนี้นั้นแด้ความแบบนี้กินไขรลูกก็ดีก็ได้ 5 no. sang 100. เราจะใส่ Nam ปั่นบ่แม่นน้ําปั่นนะน้ําหมก บุเป็นน้ำปั้นี่เองน่เขาเจ้าคันหมกโมบีหมกโมได้น้ำหมกโมเฮ้ยเขาเรียกอย่างได้น้ำปั้นน้ำแตงโมเขาเนี่ยกินต้อที่นี่

กินหอยนางรมสดติมไปกินทานเนี่ยจเจ,จ,เจะะเเ้าซีฟูดเจ้าบัวผเห็ดส้มเจ้าผัเห็ดส้มบเห็ดหัวบเห็ดหวานเป็ดจางจางเลยองแท้มาแล้วเนาะผัวผงบงผงบงนี่ผงบงธรรมชาติบง,บงนี่มันผกบงธรรมชาติ กับวันผักบงปลูกเอาผักบงจีนสีที่เขาเปล่นจะแทบแทบผักบงธรรมชาติเก็บเอาอยู่นองเก็บเอาอยู่นองคิปสิ๊กหมดหมดมาแล้วกุ้งมังกรห้าแสนดวงเผาแล้วกุ้งนะมังกรเผาห้าแสนดวง เผาสุดๆเผาด้วยแกนแก๊ดเผาด้วยบางแก๊ดเผาด้วยบางแก๊ดเป้าเอาโอ้เต็มที่เต็มที่ ก็ใช้กินก่อนนะให้เบิง์นแซมเเดียวจังหน่อยท่านผูสชมสยากนะหลังจากไปกินข้าวมาเนาะลังจากไปกินข้าวกินกุ้งโรบสเตอร์มังกรมาแล้วก็มานั่งลิ้นอยู่แถวนี้มาเบิ่งเมมโด้บาร์น้ำน่ะแล้วก็เจ๋ยวขี้ดนไอ้จัาบัวหัวแม่น้ำเอียงอั่นง น้ำเอียงนะอยู่ใจกลางเมืองเลยคล้ายๆคือแม่น้ำเจ้าพญาอยู่ไทยที่นี่คือท่องเที่ยวมีห้หานอาหารเฮอย,ยอดอ่ะเนีน่ยอาหารเฮวยอดเป็นเหือ โอเคคลิปนี้ก็สีพอไว้สำนีเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งคลิปหน้าว่าเฮาสิบาไปใส่อีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีครับ